พระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวหวังไอ้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตี บนผสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัตวาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวางให้ฝันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนภราสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุ